วันแรกที่ผมเจอเธอ ผมได้มาออกเดทกับผู้หญิงคนหนึ่ง
จู คุณก็คุยกับผมมาสักพักแล้ว คุณคิดว่าผมเป็นยังไงเหรอ
ขอโทษนะคะ คุณไม่ใช่ผู้ชายในแบบที่ฉันต้องการ
ครับ
ถ้าฉันจะแต่งงานเนี่ย ฉันก็อยากจะแต่งงานกับผู้ชายที่มีฐานะดี
ครับ ผมเข้าใจแล้ว ไม่เป็นไรครับ
ๆ เออ อาหารมื้อนี้เราแยกกันจ่ายนะคะ คุณไม่ต้องจ่ายให้ฉัน ฉันก็แค่ไม่อยากเอาเปรียบคุณนะคะ
แต่ฉันไม่รังเกียจคุณนะคะ ฉันเป็นแฟนคุณได้นะ
ฮะ อะไรนะ
จู่ๆผมก็ได้เป็นแฟนกับเธอ เธอเป็นผู้หญิงที่ประหยัดที่สุด เท่าที่ผมเคยเจอมา
คุณ
ฮะ
เร็วๆสิเดี๋ยวไม่ทันรถหรอก
ช่วงนี้น้ำมันแพง เธอก็เลยพาผมขึ้นรถประจำทาง
เธอไม่เคยซื้อเครื่องสำอางราคาแพงๆ พรุ่งนี้ผมพาคุณไปซื้อเครื่องสำอางใหม่นะ
ไม่ต้องหรอกคุณ ครีมเนี้ยก็ยังใช้ดีอยู่ ไม่ต้องซื้อใหม่หรอกค่ะ เปลืองตังค์
ตอนแรกผมก็คิดว่าเงินเดือนเธอน้อย เธอเลยไม่อยากจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่วันนี้ผมบังเอิญไปเห็นสลิปเงินเดือนของเธอ เธอได้เงินเดือนไม่น้อยเลย แต่ที่ผมสงสัยก็คือ เราใกล้จะแต่งงานกันแล้ว เธอยังไม่พาผมไปพบพ่อแม่เลย
จิ๊ก วันเสาร์นี้คุณพาผมไปพบพ่อกับแม่คุณได้ไหม
เออ ไม่ต้องหรอกคุณ พอดีพ่อแม่ฉันยุ่งมากเลยอะ
อ๋อ ครับ
จู่ๆวันหนึ่ง ที่บ้านก็มีแขกมาสองคน
จิ๊กคงเล่าให้คุณฟังหมดแล้วใช่ไหม ถึงแม้ว่าจิ๊กเป็นแค่ลูกบุญธรรมของฉัน แต่เงินค่าสินสอดคุณต้องมาจ่ายให้ฉันนะ
แม่ แต่เงินที่แม่เลี้ยงดูหนูมา หนูคืนให้แม่เป็นสองเท่าแล้วนี่คะ
ตอนนี้ผมเพิ่งได้รู้ว่าที่จริงแล้วเธอเป็นลูกบุญธรรมที่ถูกเก็บมาเลี้ยง ถูกรังแกมาตั้งแต่เด็ก
แกจำไว้นะ ในบ้านนี้ไม่มีอะไรที่เป็นของแก แต่ถ้าน้องแกทำอะไรเสียหาย แกต้องรับผิดชอบ แกรู้ไหม ฉันเลี้ยงดูแกมา เสียเงินเยอะไปขนาดไหน แกต้องคืนให้ฉันเป็นสองเท่า น้องแกกำลังจะแต่งงาน แกมีเงินเท่าไหร่ เอามาให้หมด ถ้าแกไม่มีก็ไปยืมคนอื่นมา
แม่คะ หนูอายุแค่ยี่สิบห้า หนูไม่มีเงินเก็บมากมายขนาดนั้นหรอกค่ะ ขนาดแฟนหนูยังไม่กล้ามีเลย แม่คะ หนูเหนื่อยมากเลย
แกจะมีแฟนไปทำไม นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ไม่มีฉัน แกคงไม่มีบ้าน ไม่มีที่ซุกหัวนอน ฉันเป็นคนเลี้ยงแกมา จำไว้
แม่ครับ พอเถอะครับ ผมรู้นะครับว่าแม่มีบุญคุณต่อจิ๊ก ที่ผ่านมา จิ๊กก็ทำงานส่งเงินดูแลแม่กับน้องสาวมาโดยตลอด ผมว่าเขาอ่ะได้ทำหน้าที่ลูกแล้วนะครับ ต่อไปอ่ะ ผมอยากให้แม่ปล่อยจิ๊ก ให้เขาไปมีชีวิตที่มีอิสระ และเลือกทางเดินของชีวิตด้วยตัวเอง แต่ถ้าคุณแม่ยังรังแกจิ๊กอยู่อ่ะ ก็ลองดูครับ หลังจากนั้นผมถามเธอว่าทำไมไม่เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง เขาบอกผมว่า
เพราะฉันไม่เคยถูกรักเลย ฉันเลยไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใครสักเท่าไหร่
แม่ผมบอกว่า ค่าสินสอดยังไงก็ต้องให้นะ คุณเก็บไว้นะ ต่อไปอ่ะ เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เราจะดูแลกันตลอดไปนะ